มาค่ะรุ่น Marine นะคะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่จัมโบ้เลยนะคะ ตัวนี้สไตล์แบบเดียวกับ Just Smith นั่นเอง แต่ตัวนี้นะคะไซส์อยู่ที่ 35 เซนนั่นเอง นี่สะพายขึ้นไหล่สวยๆ shopping bag ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ไซส์ใหญ่จัมโบ้ใส่ของได้จุมาก นี่ นี่เลยค่ะ ตัวนี้สีมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นสีหายากมากตัวนี้นี่เปิดปิดนะคะ บิดล็อกเปิดได้เลยตัวนี้นะคะแอนออกแบบมาให้เป็น 2 ฟังก์ชัน คือสามารถบิดล็อกแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอยากจะรูดซิปปากกระเป๋าก็ได้ภายในแบ่ง 3 ช่องให้แบบนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่าไม่สะดวกรูดซิปปุ๋ยบางทีแบบเราไปช้อปปิ้งเนาะมานั่งรูดซิปไม่สะดวกก็จะใช้แบบเป็นแบบสไตล์บิดบิดก็ได้เช่นกันตัวนี้ปากกระเป๋าเป็นซิปให้แบบนี้เลยใช้งานง่าย ๆเลยนะคะ ตัวนี้นี่ บิดแบบนี้ก็ล็อกได้แล้วนี่ตัวนี้เลยตัดขึ้นมา4สีพร้อมส่งเลย ไม่ว่าจะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะคะ นี่ violet นั่นเองนี่ หรือว่าจะเป็นสีนี่สีเทาน้ำเงินนะคะ จะเป็นสีนี้นั่นเองนี่ตัวนี้ หรือว่าจะเป็นสีดำ adapt กับเสื้อผ้าได้ทุกสีแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ไซส์จัมโบ้ หรือว่าสี nude adapt กับเสื้อผ้าได้หมดเลยนี่ที่แอนสะพายขึ้นไหล่อยู่นี้นะคะ ตัวนี้สีโปรดของแอนเลยคือเป็นสีขายดีของที่ร้านด้วยนะคะ ตัวนี้สีนี้ผสมสีฟอกเองเหมือนกันเช่นกันเลยตัวนี้นี่สวยมากอะไรเป็นแบบ two-tone ด้วยเป็นทองแชมเปญบวกเงินรมดำนั่นเอง สนใจนะตัวนี้จัดโปรลดเยอะมากเลย Shopping bag ลดเหลือเพียง 2,985 บาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะนี่แบบนี้เลยพร้อมฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้เรียบร้อยทุกใบเลยนะ ตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าพับเก็บใส่กระเป๋าเดินทางได้ลูกค้าที่แบบว่ามีแผนไปเที่ยวต่างประเทศอยากพกกระเป๋าหลายใบไปตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก ใส่เสื้อผ้าขึ้นเครื่องได้เลย 2 ชุดได้สบายมากเลยนะคะ ตัวนี้ไซส์อยู่ที่ 35 เซนนั่นเอง แล้วที่สำคัญน้ำหนักเบามากน้ำหนักเขาอยู่ที่ประมาณ250 กรัมนั่นแค่นั้นเอง ลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องอุ้ยแบบว่าไปฝังเข็มมาที่ไหล่สะพายหนักไม่ได้บอกเลยว่าหนังแกะรุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยแทบจะเบาที่สุดของร้านเลยก็ว่าได้สนใจก็แคปหน้าจอทักน้องแอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ